สวัสดีครับ กลับมา ที่ SawasdeePOS อีกแล้วนะครับ ก็เราก็มีอุปกรณ์เยอะๆมาวางๆให้ ดู แน่นๆนะครับ แต่จริงๆก็ จะทดสอบตัว Star นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Barcode Scanner ของ Star ซึ่ง สีขาวสำหรับ mPOP เลยนะครับ แล้วก็มีสีดำด้วยนะครับ จริงๆก็ใช้ นอกเหนือจาก mPOP ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งโต๊ะนะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะลากของมาสแกนได้เหมือนแบบหน้าซูเปอร์นะครับ วิธีการก็คือว่าเราก็ เสียบเข้าไป ข้างหลังของตัว mPOP นะครับ เหมือนอย่างที่เคย พูดในหลายๆคลิปแล้วว่าต้องเสียบ2ช่องซ้ายนะครับ เพราะว่า มันเป็นช่องที่จ่ายไฟ 0.5 ถ้าเผื่อเราไปเสียบ 2 ช่องขวาเนี่ย อาจจะทำความเสียหายกับตัว Scanner ได้ครับ เพราะว่ามันจ่ายไฟออกมาที่ 5 โวลต์นะครับ เอาไว้ชาร์จ iPad นะครับ หรือว่าชาร์จแท็บเล็ต นะครับ ก็ เสียบเสร็จ ปุ๊บ มันก็จะลิงก์กันนะครับ ทีนี้ เราก็มาลองดู ที่เรา ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็น น้ำขวดนะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ iPad ก็ลิงก์กับ mPOP อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะลองสแกน สินค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาต เลื่อน mPOP มาด้านนี้หน่อย แล้วก็เลื่อนอันนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ จะได้สะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สแกนได้นะครับไคล่า น้ำขวดเมื่อวานนะครับ อันเดียวกัน นี่ครับ water นะครับ เป็นน้ำขวดอันนี้ ก็สามารถจะคิดตังค์ได้ตามปกตินะครับ ก็ทุกอย่างก็ทำงาน ตามปกติของมันนะครับ ที่ลองอันนี้ก็คือใช้ได้กับตัว loyverse นะครับ เดี๋ยวไว้จะลองกับแอปอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ